เลาะเบาะแว้งอะไรกันเห็นบอกตัดแม่ตัดลูกกันแล้วเหรอครับฮายครับ
คือคือหยอกแกนั่นแหละคือแกดื้อแม่ดื้อมากเมื่อก่อนเดี๋ยวนี้เดี๋ยวนี้เบาลงเพราะว่าตั้งแต่จับมือคุยกันวันนั้นน่ะอะไรที่เราห้ามเขาก็ทำเราบอกซ้ายแม่จะไปขวาบอกขวาแม่ไปซ้ายแกถือว่าแกเป็นแม่นี่ไงแกถือว่าแกเป็นแม่ก็เลยจับมือคุยกันว่าแม่ถ้าแม่ป่วยหรือแม่เป็นอะไรเนี่ยนะหนูไม่พาไปโรงพยาบาลนะแต่ถ้าไปโรงพยาบาลนะโควิดมันเยอะมากแม่รู้ไหมถ้าแม่เป็นโควิดหรือแม่เป็นอะไรขึ้นมาหนูรูดซิปเลยนะรูดซิปสามชั้นแล้วก็เผาเลยนะหนูหนูคุยกับแกตรงๆว่าแม่หนูเหนื่อยหนูทำงานก็ก็เยอะแม่หนูเห็นไหมว่าหนูทำงานทุกสิ่งทุกอย่างแล้วแม่ก็ยังมาดื้อกับหนูอย่างเงี้ยหนูไม่เอาแล้วนะถ้าแม่ยังดื้ออย่างเงี้ยแม่ไปอยู่อยู่กับพี่น้องคนไหนก็ได้
เออ
หนูแค่ส่งเงินอย่างเดียวแล้วหนูหนูไม่เลี้ยงแม่แหละถ้าแม่ตาบอดหรือว่าแม่ล้มแล้วขาหักหรือแม่แบบจะต้องมานอนให้หนูเช็ดขี้เช็ดเยี่ยวเนี่ยหนูทำไม่ได้เพราะหนูต้องทำงานก็คุยกับแกแบบจริงจังเลยอะอา
เออ
เออเบาได้ลดความดื้อลงมาหน่อยไม่ค่อยนี่แต่แต่ก็ยังมียังมีความเป็นแม่เวลาเราเถียงมากๆก็กูเป็นแม่มึงนะก็รู้ว่าเป็นแม่ก็รู้บางที <laughs> ก็ต้องแย่แกคือแม่เป็นอัลไซเมอร์เมื่อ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 สี่ห้าปีที่ผ่านมาตอนนี้หนูก็บำบัดแกจนแกแบบดีขึ้นโดยการจ้างเพื่อนให้มาเล่นไพ่กับแม่โดยการฝึกสมองอันนี้คือบำบัดคนที่ที่เป็นอัลไซเมอร์อา
เออ อืม
จ้างคนละห้าร้อยมาเล่นไพ่กับแม่ทุกคืนเล่นจนจนแกดีขึ้นแกจากแกนับเลขไม่ได้แกก็นับเลขได้แกก็จำอะไรได้หมดตอนนี้นะซ่อนอะไรไว้ตรงไหนจำได้มากเลยหนูก็จะเล่นกับแกโดยการแกล้งบ้างแหย่บ้าง
เออ
เอ่อให้แกมีความสุขให้แกหัวเราะให้แกงอนมั่งให้แกอะไรอย่างเงี้ย
เออ
ก็เล่นกันไปบางทีแกว่างนักหนูหนูก็หาพวกกระเทียมมาให้แกแกะมาให้แกแกะเพื่อจะดองปั่นน้ำกระเทียมกินกันอะไรก็ก็ก็ใช้วิทยายุทธทุกอย่างแล้วแม่กินข้าวทิ้งแกกินเป็นกะละมังอ่ะและหนูหาวิธีโดยการโดยการทำกับข้าวเองนี่ตั้งแต่เดือนเมษาแม่ไม่ได้เข้าโรงพยาบาลเลยนะปกติแม่เดือนสองเดือนต้องไปโรงพยาบาลไปกลับไปกลับ
อืม
โควิดมันก็ทำให้เราได้ดูแลคนที่ใกล้ชิดให้เรารู้นิสัยใจคอให้เรารู้การที่อารมณ์ของแกแกชอบสิ่งนี้แกไม่ชอบสิ่งนี้จนหนูเรียนรู้เรื่องแม่นี่บรรลุแล้วนะอาตอนนี้
<laughs> บรรลุเลยเออฮะ
บรรลุเลยการกินข้าวของแม่ต้องกินเป็นกะละมังแกแกกินอย่างอื่นมาหมดไม่ได้กูต้องกินข้าวเหลืออย่างที่ข้าวที่กูยังไม่ได้กินกินข้าวหนมกินอ่าทุเรียนกินอะไรกินเยอะมากสุดท้ายกูก็ต้องกินข้าว บอกแม่ไม่ต้องกินก็ได้ไม่ได้กูยังไม่อิ่มอะไรเงี้ยหนูก็เลยทำกับข้าวตอนนี้ถ้วย ครึ่งถ้วยหนูจะใส่กับข้าวไว้ข้างล่างแล้วหนูก็จะเอาข้าวโปะเหมือนมันเต็มถ้วยทุกวันนี้หลอกล่อแกแกก็เลยเบาเลยเรื่องความดันเบาหวานเอ่อไขมันต่างๆลดลงหมดเลยอาอันนี้
อ่า
ต้องฝากทุกๆคนเลยฝากทุกคนต้องใส่ใจกันจริงๆคนแก่เนี่ยต้องใช้ใจเลี้ยงจริงๆอาค่ะ
นี่ครับ
ถ้าพูดถึงถ้าเราไม่ใช้ใจเลี้ยงเนี่ย ไม่รอด
อืม
แม่นี่ถ้าไม่ใช่แม่หนูนะแม่ตายไปแล้วเอาจริงๆ
อ่า
เพราะแกสุดหมดทุกสิ่งทุกอย่างกระดูกก็พรุนความจำก็เออเลอะเลือนเพราะแกไม่ได้ดูแลตัวเองมาตั้งแต่แรก คนชาวไร่ชาวนาแกแบบแกแกกินแต่ข้าวอ่ะแกไม่ได้บำรุงอะไรเลยอ่ะ
อืมอืม
ทุกวันเนี่ยอะไรดีหนูทำให้หมดเลยอ่ะจริงๆบางครั้งหนูอยากตัดแม่ตัดลูกนะ
<laughs> คือก็แปลว่า
แต่มันมันรักอ่ะมันรัก
อ่าก็คือหมายความว่ายังไงยังไงก็ตัดไม่ได้หรอกครับนี่ฮะท่านผู้ชม
ไม่ได้หรอก
อ่าสถานการณ์โควิดสอนให้เราได้เรียนรู้อะไรต่ออะไรหลายๆอย่างในเรื่องที่เราคิดว่าเรารู้อยู่แล้วแม่เราทั้งคนเนี่ยฮะ สถานการณ์โควิดทำให้เรารู้จักแม่มากขึ้นทำให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น
จริงๆอืม
ที่เราบอกว่าไอ้โควิดเมื่อไหร่มันจะไปสักทีอันนี้เราดูไว้นะฮะเป็นกุศโลบายไม่แน่นะฮะมันเป็นกุศโลบายของธรรมชาติก็ได้ที่จะทำให้เรา
อืม
รู้จักชีวิตของตัวเองให้มากขึ้นดูนะฮะ หลายๆครั้งเราคุยกับแขกรับเชิญทุกคนจะมีผลอันเนื่องมาจากโควิดในหลากหลายรูปแบบด้วยกันนี่อีกรูปแบบหนึ่งของฮายอาภาพรนครสวรรค์ผู้ที่รักแม่มากบูชาแม่แต่ไหนแต่ไรทุกครั้งที่มาเราก็จะพูดถึงเรื่องนี้นะฮะด้วยความสนุกสนานยังมีอีกหลายเรื่องที่จะพูดแต่ว่าเวลาหมดแล้วขอบคุณมากฮายขอบคุณที่มาสร้างความบันเทิงให้กับเราอีกครั้งหนึ่งเรื่องราวในชีวิตขอให้ขายดีๆ
ยินดี
ขอให้ขายดีๆนะฮะไม่ว่าจะเป็นโอ้โห น้ำพริกปลาละอะไรทั้งหลายแหละนะฮะท่านผู้ชมก็ลองเข้าไปดูนะฮะ
ขอบคุณค่ะ
ซื้อกับฮายอาภาพรตั้งใจทำอย่างแน่นอน นะฮะสะอาดอร่อยถูกหลักอนามัยทุกเรื่อง
อยากจะบอกว่าหลายๆคนบอกว่าติดต่อได้ช่องทางไหน
อ่าเชิญ
ทีนี้อาอยากจะบอกว่าติดต่อได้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 ช่องทางเดียวเลยขอฝากนิดนึงได้ไหมคะอาขา
ได้ครับ
เข้าไปใน ไลน์ แอดค่ะ ไลน์ โอ เอ ไลน์ แอดมีแอดข้างหน้านะคะ H I A R P A แปดแปด ฮาย อาภา แปดแปด นั่นเองค่ะอา
อ่านะฮะมีแอดข้างหน้าด้วยนะฮะ ฮาย อาภา แปดแปด นะครับขอบคุณมากครับฮายอาภาพรนครสวรรค์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ค่ะ ใช่ค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ